เฮ้ยได้จริงว่ะเฮ้ยโอ้โหเศษผลึกคริสตัลได้จริงครับน้องโอ้โห นี่นะครับผมใครอยากรู้วิธีรับนะครับผมดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมโอ้นะครับวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมอัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ login รับเศษผลึก
Chegou a hora,
คริสตัลกันไปฟรีๆยกเซิร์ฟกันไปเลยนะครับโอ้โหกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับง่ายๆแค่
solta o som. Chegou a hora,
เราเข้าเกมก็ได้ แล้วนะครับผมโอ้โห
solta o som.
อ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับกิจกรรมจะเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะพี่มีกิจกรรมแจกเพชรนะครับผมอ่ะนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับกติกาเหมือนเดิมเลยก็คือกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญ คอมเมนต์UID คอมเมนต์ชื่อเฟซลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะก็ขอคนละ1เมนต์เท่านั้นนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบถ้าใครดูไม่จบก็คือจะโดนตัดสิทธิ์ทันทีนะครับต้องดูให้จบเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ไปย้อนแจกคลิปที่ลงเมื่อวานก่อนนะครับผมนะก็ นี่เลยนะครับก็จะเป็นเว็บสุ่ม random comment นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็มีทั้งหมดเนี่ย โอ้เยอะเลยนะหลายคอมเมนต์เลยนะครับหลายร้อยเลยนะครับแต่ว่าระบบมันคัดให้มา189คอมเมนต์นะครับที่ถูกต้องที่สุดนะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าใครคือผู้โชคดีนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเรามาดูคนแรกกันเลยฮึบว่าไง โอ้โหมาแล้วครับผมคนแรกมาแล้วครับเป็นน้องคนนี้เลยนะครับก็มี UID นะครับผมแล้วก็ ชื่อเฟซนะครับผมโอเคนะครับน้องชายนะครับเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยสดๆเลยนะครับช่องพี่เติมจริงแจกจริงนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวนะทำไม UID ไม่ถูกนะครับโอ้โหจะพลาดไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอ refresh ก่อนนะครับผมนะ สักครู่นะครับผมเปิ๊บ ทำไม่ได้ตอนนี้เปลี่ยนนะครับผม เป็นน้องคนนี้เลยนะครับ MZ อะไรสักอย่างนะ อ่ะนะครับก็เป็นน้องคนนี้เลยก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับได้รับ diamond กันไปฟรีเลยนะครับพี่ก็ทำการซื้อบัตร Garena มาที่เรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหมครับผมพี่เติมจริงแจกจริงทุกคลิปนะครับผมถ้าไม่เชื่อน้องกดย้อนไปคลิปดูคลิปที่แล้วได้เลยนะครับพี่แจกจริงทุกคลิปนะครับผมโอเคเรากดยืนยันไปเลยนะครับ3 2 1ไปครับผมนี่ very good นะครับผมก็แจกมาที่เรียบร้อยนะครับ diamond 68 diamond ฟรีเลยนะครับก็แสดงความยินดีกับน้องคนนี้กันด้วยนะครับผมนะก็รับฟรีๆเลยนะพี่แจกทุกคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆแบบนี้ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไป ขอเงินพ่อเงินแม่นะครับพี่แจกฟรีๆทุกคลิปนะครับผมกติกาง่ายๆกดติดตามนะครับกดกระดิ่งคอมเมนต์อยู่ดีคอมเมนต์ที่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบแค่นั้นเองนะครับกติกาง่ายๆเลย นะครับโอเคนะครับ
Chegou a hora,
ก็
solta o som.
นะครับก่อนจะไปดูนะครับก่อนจะไปดูกิจกรรมนะครับผมการรับเศษผลึกคริสตัลเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาอัปเดตกิจกรรมตัวนี้ก่อนนะครับก็มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมอ่ะนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมเปิดคลังสินค้า Free Fire นะครับรวมมิตรไอเทมเด็ดนั่นเองลดสูงสุด 80%เลยนะครับผมก็มีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับวันที่5ตุลานะครับผมนะก็หมดเขตวันที่ 11 ตุลานะครับผมเรากดเข้าไปเลยนะครับผมก็เป็นกิจกรรม ของลดราคานะครับผมนี่เลยนะครับผมก็มีหลายอย่างเลยนะครับผมมีทั้งคูปองมีทั้งตัวละครนะครับผมกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับท่าทางนะครับผมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะก็พี่แนะนำนะครับแนะนำนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับน้องนะครับว่าจะซื้ออันไหนนะครับผมเนาะก็พี่แนะนำเป็นตั๋วสุ่ม EVO นะครับเพราะว่า เร็วๆนี้นะครับก็จะมี skin ปืนนะครับในตู้สุ่ม EVO เนี่ยมาใหม่นะครับเร็วๆนี้นะครับผมเร็วๆนี้พี่ดูจากเซิร์ฟนอกมานะครับผมก็เร็วๆนี้จะเข้ามาไทยแน่นอนนะครับเป็นปืนXM8 หรือเปล่าเนาะก็ให้น้องเนี่ยแนะนำพี่แนะนำไปเฉยนะครับผมให้ซื้อตัวนี้ไปเลยนะครับเพราะมาปั๊บเราต้องใช้คูปองตัวเนี้ยนะครับผมสุ่มนะครับเพราะว่ามันลดราคานะครับจาก600เพชรเหลือ288เพชรเท่านั้นเองนะครับผมก็ได้10ใบกันเลยนะครับผมแล้วก็ลด 52% นะครับผมแล้วโคตรดีนะครับพี่บอกว่าเลยโคตรดีนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ได้เพชรฟรีๆไปสุ่มกิจกรรมแบบนี้นะครับอยากได้เพชรฟรีๆก็อย่าลืมที่พี่บอกกติกาเมื่อกี้นะครับแบบพี่แจกต้นคลิปนะครับก็คือแจกจริงแน่นอนนะครับได้รับเพชรกันไปฟรี68 diamond นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบคอมเมนต์อยู่ดีคอมเมนต์ชื่อเฟซใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่แจกทุกคลิปเลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ก็จะประมาณนี้เลยเราไปดูกิจกรรมที่ ตามปกคลิปกันดี กว่านะครับผมก็เป็นกิจกรรมการรับเศษผลึกคริสตัลครับผมพี่ขอบอกก่อนเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมเซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับผมพี่พาไปดูเลยนะครับผมนะ
Chegou a hora, solta o som.
นี่เลยนะครับเป็นเซิร์ฟไต้หวันนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะแปะตัว i ไว้ข้างบนนะครับสำหรับการเล่นเซิร์ฟนอกนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากรับผลึกเศษผลึกคริสตัลนะครับผมก็เข้าไปเซิร์ฟไต้หวันได้เลยนะครับแต่ว่านะครับก็รอเข้าเซิร์ฟไทยอีกนะครับผมเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยตอนไหนนะครับแต่มาแน่นอนนะครับโอเคพอเราเข้ามาหน้านี้นะครับก็ล็อกอิน Gmail นะครับพี่ล็อกอิน Gmail ใหม่เลยนะครับเพราะว่าถ้าเล่นเซิร์ฟนอกเนี่ยต้องล็อกอิน Gmail ได้ Gmail เดียวนะครับต่อ1เซิร์ฟนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่มีสอนแบบละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวพี่แปะตัว i ไว้ข้างบนนะใครที่อยากเข้าไปดูนะครับผมนะโอเคกดเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ จากนั้นรอสักครู่นะครับผมกำลังเข้าเกมนะครับก็จะเด้งมาหน้าแรกเลยนะครับหน้าของรางวัลที่เราล็อกอินเข้าไปนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับใจเย็นๆนะครับผม นี่เลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับตอนนี้กำลังระบบกำลัง run เห็นไหมนะครับหน้าแรกเลยก็จะเป็น ของรางวัลประจำวันนะครับนี่เลยนะครับวันที่1นะครับวันที่2วันที่3นี่เห็นไหมครับผมวันที่4พี่รับไปแล้วนะครับเห็นไหมรับไปแล้วคือเศษผลึกคริสตัล1อันเลยฟรีๆย้ำว่าฟรีๆนะครับยกเซิร์ฟเลยนะครับผมแล้วก็วันที่5รับเป็นกล่องสุ่มไอเทมเสริมนะครับวันที่6เหรียญโก250นะครับแล้ววันที่7เศษผลึกคริสตัลอีกอันนึงกันไปฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับโอ้โห โคตรดีนะครับสำหรับกิจกรรมนี้พี่โคตรชอบเลยนะครับรับฟรีเลยนะครับผมพี่บอกเลยพี่รับไปแล้วนะครับรับได้จริงแน่นอน 100% นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมแล้วก็วันที่7เนี่ยก็อีกอันนึงนะครับผมโอ้โห ของฟรีพี่ยังชอบเลยเนี่ยเศษผลึกคริสตัลพวกผลึกคริสตัลพวกหินแปลงร่างเนี่ยพี่โคตรชอบเลยเดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมแบบนี้มาเรื่อยๆเดี๋ยวพี่จะมาทำแจกเรื่อยๆนะครับมาสอนเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็แจกเพชรเนี่ยแจกทุกคลิปแน่นอนนะครับผมโอเคเรากดออกเรามาดูกิจกรรมในเซิร์ฟนอกกันดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นภาษาไต้หวันนั่นเองนะครับผมพี่ก็อ่านไม่ออกหรอกนะครับผมนะ <laughs> อ่ะนะครับก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะสำหรับเซิร์ฟไต้หวันเนาะเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับในส่วนที่พี่ อยู่ไหนวะในอยู่ในกล่องเนาะในกล่องนี้เลยนะครับที่พี่รับมานะครับผม นี่เลยใช่ไหมวะเดี๋ยว <laughs> อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะก็พี่นี่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือเราเข้ามานะครับแต่งตัวแล้วก็อื่นๆนะครับนี่เห็นไหมพี่รับมาเป็นที่เรียบร้อย2อันนะครับอันนึงเนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมไหนนี่แหละพี่รับฟรีนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมที่ล็อกอินประจำวันเนี่ยก็คืออันนี้เลยนะครับอันนึงเห็นไหมรับจริงนะครับชัดเจนนะครับผมของแท้แน่นอนช่องพี่นะครับแล้วก็แจกเพชรเนี่ยแจกจริงๆนะครับใครดูจบนะครับรับแน่นอนนะใครดูจบมีสิทธิ์แน่นอนนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับที่พี่พูดไว้นะก็คือตอนนี้ 50,000 sub แล้วนะครับช่องพี่ก็กราบขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับน้องๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับที่มาดูช่องพี่แล้วก็กดติดตามช่องพี่กดกระดิ่งช่องพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกบัตรสร้างห้องแล้วก็แจกเพชรอีกจำนวนมากมายเลยนะครับที่พี่พูดไว้นะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งมาได้เลยนะครับพี่มีแจกแน่นอนนะครับผมพี่แจกกระหน่ำอ่ะช่วงนี้พี่แจกกระหน่ำอ่ะตัวนี้ก็จะเป็น ของรางวัลอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวพี่ลองเปิดดีกว่านะครับผมเพิ่มโอ้โหโคตรเกลือนะครับผม อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้เลยสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับเดี๋ยวกลับมาเซิร์ฟไทยกันดีกว่านะครับผมอ่ะ โอเคนะครับสำหรับเซิร์ฟ
Chegou a hora,
ไทยเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปแจกโค้ดกันก่อนเลยนะครับผมก็จะเป็นโค้ดแชตเตอร์กันบล็อกนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่มันหมดเขตแล้วนี่หว่า
solta o som.
<laughs> วันนี้วันอังคารพี่ลืมไปวันนี้วันอังคารเดี๋ยวถ้าไม่มีอัปเดตยังไงเดี๋ยวพี่จะลงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็ไม่นานนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกโค้ดใต้คลิปได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรม
Chegou a hora,
นะครับสอนรับเศษผลึกคริสตัลนะครับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆมาสุ่มกิจกรรมนะครับตลาดลดราคา
solta o som.
80% ในเซิร์ฟไทยนะครับก็อย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์อยู่ดีคอมเมนต์ชื่อเฟซไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยก็ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ดูคลิปนี้ให้จบแค่นั้นเองนะครับง่ายๆกติกาช่องพี่ง่ายๆพี่แจกจริงทุกคลิปพี่บอกเลยการันตี 100% นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้เลยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมกราบสวัสดีครับรักน้องๆทุกคนนะจ๊ะ